ครับ Notebook LM ถ้าอินเทอร์เน็ตเร็วแรงเนาะ <laughs> มันก็จะใช้งานง่ายนะครับ เราจบเนื้อหาในส่วนของตัว Notebook LM แล้วนะครับ ทีแรกว่าอยากให้ทำมากกว่านี้แต่ดูแล้วอินเทอร์เน็ตไม่เอื้อนะครับ เดี๋ยวจะลองกลับไปดูอาจารย์มันทำได้ยัง เสร็จอันเดียวเอง
เวลาพูดถึงหน่วยงานราชการ ภาพที่หลายคนนึกถึงก็น่าจะเป็นกองเอกสารสูงๆ กับการประชุมที่ยาวนานใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่า ภาพจำเหล่านั้นอาจจะกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยนะ ด้วยเทคโนโลยี AI วันนี้เราจะมาเจาะลึกกรณีศึกษาจริงกัน ว่าพวกเขากำลังพยายามจะทำให้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เอาละครับ คำถามสำคัญก็คือ เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยอย่าง AI เนี่ย จะสามารถเข้ามาทลายกำแพงความเชื่องช้า แล้วก็ขั้นตอนที่มันดูซับซ้อนในระบบราชการที่เราคุ้นๆกัน ได้จริงหรอ มาหาคำตอบไปพร้อมกันครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนี้
คนที่ได้แล้วเหมือนกันไหมครับ สรุปเหมือนกันไหม น่าจะคล้ายๆกันเหมือนกันเนาะนะครับก็จะเป็นลักษณะสไลด์แล้วก็มีเสียงพอดแคสต์เข้ามานะครับเสียงเดี่ยวไม่ใช่เสียงโต้ตอบนะครับพอดแคสต์อาจารย์ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย ขอกลับไปดูงานเก่าก่อน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกับเราวันนี้นะคะ คือวันนี้เนี่ยแหล่งข้อมูลที่เรามีมันพิเศษมากเลยค่ะ
ครับ พิเศษจริงๆ
มันเป็นคลิปเสียงเลยค่ะ เป็นคลิปเสียงจริง ๆ จากห้องประชุมของหน่วยงานรัฐแห่งหนึ่ง
ไปตั้งชื่อคลิปแบบคลิปหลุด
ใช่ครับ คือเราจะได้เข้าไปนั่งฟังในห้องนั้นด้วยเลย
โอ้โหหลุดจริงๆ
ใช่ ไม่มีการปรุงแต่งใด ๆ ทั้งสิ้นว่าเขาคุยกันยังไงเรื่องการเอา AI มาใช้ในองค์กร
ซึ่งปกติเราจะเห็นแต่เอกสารสรุป
ตรงนี้ ทุกท่านดาวน์โหลดเก็บไว้เรียบร้อยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปต่อยอดพรุ่งนี้ นะครับ เราทำเราต้องไม่เสียเปล่าเนาะต้องเอางานไปต่อยอดต่อนะครับ นะครับเดี๋ยวเวลาที่เหลือก่อนที่เราจะเบรกกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องถัดไปซึ่งจริงมันจะอยู่หัวข้อนี้แหละแต่อาจารย์เอาโยกมาวันนี้ละนะครับ เดี๋ยวเราจะไม่พอเนื้อหาเนาะ นะครับเรื่องถัดไปเป็นเรื่องของการสร้างสไลด์ด้วย AI นะครับชื่อเว็บที่เราจะใช้นะครับคือเว็บ Gamma AI นะครับ ทุกท่านลอง search ค้นหาได้เลยนะครับ Gamma AI นะครับ ก็จะเป็นเว็บนะครับเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้สำหรับสร้างนะครับสไลด์นำเสนองานโดยใช้เทคโนโลยี AI นั่นเองเป็นตัวช่วยในการสร้างสรรค์เนื้อหานะครับแล้วก็ gen ภาพให้ด้วยนะครับภาพที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหานั่นเองนะครับโดยนะครับก็จะมีทั้งบัญชีที่เป็นแบบฟรีแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับถ้าเป็นแบบฟรีก็จะได้ณตอนที่อาจารย์ทำคลิปตามสไลด์ตอนนั้นอยู่ที่400 เครดิตนะครับแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนหรือยัง ก็ นะครับเข้าไปที่เว็บเสร็จแล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ Gamma AI นะครับ ซึ่งเว็บที่ใช้สำหรับในการสร้างสไลด์นำเสนอเนี่ยก็จะมีด้วยกันหลายเว็บนะครับ ก็อาจจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไปนะครับแต่เว็บนี้จะว่าโอเคนะครับโอเคหน่อย นี่อาจารย์ไม่ได้พูดถึงในตัวของตัว Canva เนาะนะครับเขา Canva เขาก็มี AI เหมือนกัน ครับ อย่างที่บอกนะครับว่าข้อดีของเขานะครับก็คือสร้างสไลด์ได้อัตโนมัตินั่นเองสร้างกราฟแผนภูมิได้ตามปกตินะครับแล้วก็มีคลังภาพและไอคอนต่างๆให้เราเลือกใช้นะครับ สามารถแปลงงานเสนอเป็นไฟล์วิดีโอได้นะครับทำงานแชร์ร่วมกันเป็นทีมได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือรองรับภาษาไทยนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวขออาจารย์เข้าเว็บ เปลี่ยนโลโก้ มันขึ้นรหัสมาให้ไหม เดี๋ยวอาจารย์ขอเปิดสไลด์ก่อนกันเนาะ นะครับ หน้าแอปน่าจะเปลี่ยนด้วย เดี๋ยวใครขอดูใครล็อกอินเข้ามาหน่อย นะครับเมื่อเข้ามาก็สามารถที่จะ เลือกได้เลยนะครับเขาจะมีให้เราเลือกว่า อันไหนหน้าแรก อันนี้หน้าแรกใช่ไหม หน้าแรก นะครับว่าเราก็สามารถที่จะเลือกสร้างได้เลยนะครับ มีท่านไหนยังไม่ได้เข้าไหมครับ นะครับ นะครับเขาจะขึ้นหน้าตาของคุณวางแผนจะใช้แกมมาอย่างไรใช่ไหมครับอันนี้เราก็สามารถตอบคำถามได้นะครับ ก็เพื่อการทำงานก็ได้ครับหรืออะไรก็ได้เขาแค่สำรวจเฉยนะครับจากนั้นก็จะถามว่าข้อใดต่อไปนี้อธิบายบทบาทของคุณนะครับเราทำงานในด้านไหนนะครับก็สามารถตอบไปได้นะครับ อันนี้เขาแค่เหมือนลักษณะการสำรวจเฉยๆเนาะก่อนที่จะเข้าสู่หน้าของตัวเว็บนะครับหรือนะครับตอบมั่วๆได้เลย นะครับจากนั้นก็องค์กรของคุณมีคนทำงานกี่คน สุ่มไม่ได้นะครับสุ่ม คุณวางแผนจะทำอะไรกันมานำเสนอ ดำเนินต่อ สำรวจเยอะแล้วเนี่ย ไม่ได้แล้ว โอเคนะครับก็จะเข้าสู่หน้าหลักนะครับหน้าแดชบอร์ดเนาะก็จะมีปุ่มสีฟ้าด้านบนบวกสร้างใหม่นะครับซึ่งอันนี้เราสามารถที่จะสร้างได้เลยนะครับเดี๋ยวลองคลิกไปที่บวกก่อนนะครับ บวกสร้างใหม่นะครับ เราจะขึ้นหน้าที่เป็นสีฟ้าเนาะสร้างด้วย AI นะครับอันนี้จะเข้าสู่ในตัวระบบของ AI นะครับ ก็จะมี3แบบเนาะในส่วนแรกก็คือวางในลักษณะที่เป็นข้อความนะครับส่วนที่2คือสร้างเลยนะครับส่วนที่3คือนำเข้าจากไฟล์หรือว่า URL ที่เรา copy link มานะครับ เดี๋ยวเราจะ สร้างแบบแรกแล้วกันนะครับสร้างวางในข้อความ ตอนนี้เขาก็จะให้เราเลือกนะครับ เขา choice แรกที่เขาเลือกอยู่คืองานนำเสนออยู่แล้วนะครับเราเลือกตามนั้นนะนั่นคืองานสไลด์นั่นเองนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับเป็นส่วนที่ให้เราพิมพ์ว่าเราต้องการสไลด์เนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนะครับเราสามารถไป Copy เนื้อหามาได้เลยนะครับแล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ หรือเราจะลองใส่แค่สั้นๆดูก็ได้นะครับ อยากสร้างเนื้อหาเกี่ยวอะไรอันนี้จะไม่มีโจทย์ให้นะให้คิดเองนะครับ หรือใครคิดไม่ออกก็ไปเอาจากเนื้อเรื่องที่เราเรียนเมื่อเช้าก็ได้นะครับดึง copy มานะครับพอเราวางเนื้อหาเสร็จนะครับข้างล่างเขาก็เริ่มถามว่าคุณต้องการทำอะไรกับเนื้อหานี้นะครับ สร้างจากบันทึกหรือข้างล่างสรุปข้อความเก็บรักษา นะครับเราก็เลือกอย่างใดหนึ่งเลือกเป็นสรุปข้อความก็ได้นะครับแล้วก็คลิกปุ่มดำเนินการต่อ นะครับพอเราคลิกปุ่มดำเนินการต่อเนี่ยมันยังไม่ได้สร้างให้เราทันทีนะครับนะ มันจะเข้าสู่หน้า หลักที่แบ่งเป็น3ฝ่ายเนาะ3ข้างเนาะซ้ายกลางขวานะครับ ถ้าใครสู่หน้าที่อาจารย์บอกตรงนี้ที่แบ่งออกเป็น3ส่วนซ้ายกลางขวานะครับให้เราคลิกปุ่มสร้างก่อนละกันนะครับข้างล่างเนาะจะมีปุ่มสร้างนะครับเดี๋ยวเราลองแบบง่ายๆก่อน นะครับถ้าใครที่สร้างไปแล้วมันก็จะสร้างนะครับเจนเขาต้องเรียกว่าเจนเนาะเจนในส่วนของข้อความเจนในส่วนของภาพประกอบให้นะครับ แต่แรกเนี่ย ต้องตั้งก่อน ก็คือเนี้ย เราใส่ไปแบบง่ายๆฉะนั้นมันก็จะเจนเป็นภาษาอังกฤษให้ แต่ถ้าเรามีเนื้อหาเราก็สามารถครบวางได้ตามปกติเลย ไม่เป็นไรอันนี้ทดลองทำ บางท่านอาจจะได้เนื้อหาสไลด์ที่เป็นภาษาไทยนะครับบางท่านอาจได้เนื้อหาสไลด์ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเราใส่พร้อมคำสั่งไปตั้งแต่ต้นเนี่ยใส่แบบง่ายๆนะอาจจะได้เป็นภาษาอังกฤษมาเนาะแต่ถ้าเราใส่เนื้อหาไปเนี่ยที่เป็นภาษาไทยเราก็ได้ภาษาไทยมาเลยนะครับ เป็นไงลองดูภาพประกอบที่ได้มาเป็นไงครับผลลัพธ์ สอดคล้องไหม สวยขึ้นไหมสวยกว่าเราออกแบบเองไหม ลอง ทุกท่านไม่เคยใช้ Canva อยู่แล้วใช่ไหม ลองเปรียบเทียบ Canva เป็นไง ต้องเลือกภาพเองทุกอย่างถูกป่ะแต่นี่มันเลือกให้เองประกอบไปเลยนอกจากว่าเราจะไปเปลี่ยนแปลงเอง นะครับ ทีนี้อาจารย์จะโชว์ก็โชว์ไม่ได้เนาะติดล็อกอินเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเปิดดูสไลด์ก่อน นะน่าจะเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลง นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา มีใครอยากเปลี่ยนรูปไหมครับมีใครอยากเปลี่ยนรูปไหม อยากโชว์ไม่ได้อ่ะ อาจารย์ยัง login ไม่ได้ เดี๋ยวเอาเรื่องง่ายๆก่อนเดี๋ยวเราเบรกอาจารย์จะ login ใหม่ นะครับการเปลี่ยนรูปนะการแก้ไขรูปนะครับเราสามารถแตะไปที่รูปได้นะครับมันก็จะมีกรอบขึ้นมาให้นะครับแล้วก็ไปที่ไอคอนดินสอนะครับ คลิกที่ไอคอนดินสอเนาะ ถ้าเรารู้สึกว่าภาพที่เขา gen มาให้ยังไม่ถูกใจอยากเปลี่ยนนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับก็แตะไปที่รูปภาพแล้วก็คลิกที่ไอคอนดินสอนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการเลือกภาพแบบ AI นะครับ แล้วก็ใส่ prompt นี่ prompt มาอีกแล้วแต่ว่า prompt เนี่ยเราจะเขียนเองก็ได้นะครับแต่ว่าเราอยากได้ภาพละเอียดมากแค่ไหนเราก็ต้องเขียนเข้าไปนั่นเองนะครับหรือใครที่ไม่อยากได้ภาพเหมือนปกติทั่วไปคือภาพที่อาจจะซ้ำคนอื่นเราก็ลองไปเขียน เอาภาพตัวอย่างไปเข้าเว็บ AI ต่างๆ แล้วให้เขียน prompt เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ Copy มาวางใส่ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าอยากได้ภาพสไตล์แบบไม่เหมือนใครเนาะ นะครับจากนั้นเดี๋ยวเขาก็จะทำการเจนมาให้นะครับหรือใครอยากจะอัปโหลดภาพเข้าไปก็ได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวลองทำไปก่อนนะครับ แสดงว่ายุคคือปัจจุบันคือแสดงว่าเครดิตเขาให้น้อยลง เพราะว่าเขาเปิดตัวมานานแล้ว <laughs> จบเปิดตัวมาเขาให้เยอะ เขาหลอกล่อเราจนสำเร็จแล้วนะครับ จากนั้นถ้าเกิดใครใช้ไปแล้วอาจจะหมดเครดิตนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเราเปิดการใช้งานเดิมนั่นแหละนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเรียนรู้จากงานเดิมใช่ ครับหน้า ไม่ได้แล้วอ่ะ
ใช้เมลของน้องเปิดมาได้ แกมมา
อะ
เฮ้ยคลิกเข้า
ไม่อันนี้ผมกำลังใช้เมลอื่นแล้วนะไม่มันขึ้นหน้านี้ละ
ต้องแบบขึ้นหน้านี้
อะไรวะเอ้า
คลิกพอคลิกเข้าไปเลยมันก็จะเข้าไปหน้า Google
อะไรอ่ะ อุตส่าห์เลี่ยงวันนี้แล้วยังตามกูอีก
ไปแล้ว หายก็มา
จะต้องมาตอนนี้ด้วยนะ
แล้ว
อุตส่าห์ว่าเอาแต่ตัวที่มันง่ายนี่มันไม่นั่นแล้วนะ
เข้าหน้านี้แหละ
มึงต้องตอบมาตอนนี้ด้วยนะ
โอเค
เราต้องย้ายเรื่องอีกมันจะกินเอาเนื้อหามาด้วยไม่นั่นอีกไง
โอเคเลย
กูกรรม
เข้าไม่ได้ถ้านั่นไม่เข้า
เพราะว่าตั้งหงิดตั้งแต่เมื่อกี้แล้วทำไมมันไม่ส่งรหัสมาให้วะ
เออหน้าตามันแล้วพอมันเข้าหน้าหน้าหน้าโปรไฟล์พอคลิกคลิกสตาร์ทเข้า Google ได้
แสดงว่าอันนี้จบละ ขึ้น limit อย่างเงี้ยจบละ พี่สั่งตัว เข้าเป็นแบบโหมดไอ้นี่ก็เป็นใช่ไหม เป็นไหม พี่ศักดิ์ลองเข้าไปยัง โหมด private เนี่ยโหมดไอ้เนี่ยโหมด ไม่ระบุตัวตนเนี่ย
ไม่รู้
เฮ้ยได้อยู่มั้ยเนี่ยครับ เอาอะไรดีครับ เอาชาครับ ชา
แต่ว่าคุณนะ
เดี๋ยวลองอันนี้ก่อน เพราะว่าโหมดธรรมดา
ใช้อีเมลอะไร
ไม่ผมใช้
วัดกัน
เนี่ยแล้วมันไม่ส่งมาให้อ่ะ เนี่ยมันไม่ส่งมาให้จริงๆนะพี่ศักดิ์
เฮ้ย มันส่งที่เมลในเมลว่าเมล
ไม่ขึ้นนี่อะไร
ว่า
รายการไม่ขึ้น
เปลี่ยนได้เลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูครับมันยังไม่เห็นแจ้งเตือนให้เลยอ่ะ เพียงให้อยู่ในเมลแล้วกันนะ
มันบอกว่าส่งไปที่เมลผมไปดูที่เมลมันก็
ไม่มี มีที่ไหนแล้วเนี่ยมีของ AI Studio อยู่เนี่ย
มันบอกว่าส่งไปที่เมล ให้ไปคลิกที่เมลของใน Google
ไม่มีไม่มี
แล้วไงก็ไม่เจอ
ไม่มี ถังขยะเหรอไม่มี ไม่มีอ่ะขยะก็ไม่มี มึงต้องมาเป็นตอนนี้ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวลองเมล Gmail ปกติสิ มึงใช้เมลมหาลัยแล้วนะมึงไม่ให้กูเดี๋ยวนี้ เมลปกติจำรหัสได้พอวันเนี้ย มึงจำรหัสไม่ก็จะได้เนี่ยสิ ยังเพราะที่มันเรื่องของพรุ่งนี้ เวลามันเหลือ ไม่เห็นหรอหน้าตาสไลด์ไม่เหมือนเดิม อ๋อยังรอพรุ่งนี้นะ ใช่ ไม่เข้าจริงเข้าอีเมล Gmail ปกติ นี่ไง Gmail ปกติ อันนี้ดึง ดึงด่วน ดึงด่วน <laughs> ดึงเนื้อหามาด่วน เดี๋ยว จะทำสไลด์อะไรเดี๋ยววันนี้ หาเรื่องทำสไลด์ก่อน ไปกินก่อนก็ได้พี่ศักดิ์ โอเคนะครับมาต่อกันนะครับ มีท่านไหนเปลี่ยนรูปไม่ได้ไหมครับมีไหม ดูของอาจารย์เสียเจนให้สีสดใสมาก สีเดือดมากเลย นะครับเดี๋ยวมาบอกก่อนเมื่อกี้ที่อาจารย์ล็อกอินไม่ได้นะครับมันถูกจำกัดด้วยที่โดเมนของอีเมล แต่เป็นอีเมลขององค์กร นะครับของมหาลัยมันเลยไม่ให้นั่นไม่ส่งอะไรมาให้นะครับพอจะเปลี่ยนเป็น Gmail ปกติล็อกอินได้นะครับ อันนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเรื่องถัดมาเนาะในการตกแต่งนะครับ อย่างเรื่องของการเปลี่ยนธีมนะครับ ก็จะมีคำสั่งธีมอยู่ข้างบนนะครับ เนี่ยอย่างของอาจารย์เนี่ยสีแดง เดือดไปนะครับ เราลองไปดูธีมใหม่ก่อนนะครับ เขาก็จะมีธีมให้เราเลือกขึ้นมานะครับ หรือถ้าเรามีธีมอยู่แล้วหมายถึงว่าเรามีไฟล์ที่เป็นไฟล์ลักษณะธีมที่เราไปดาวน์โหลดมาจากเว็บอื่นๆ ที่มีการดีไซน์ไว้ เราก็สามารถคลิกที่ Import เพื่ออัปโหลดเข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวลองหาซิ โทนสีเขียวแล้วกัน นะครับ แต่ทีนี้มันเปลี่ยนธีมแต่ว่าภาพที่มันเจนไปแล้ว มันจะไม่ได้แล้ว
แล้วธีมที่จะไปหามาครับช่วยแนะนำหน่อยไหมว่าเราจะไปหาโหลดธีมเพิ่มเติมจากไหนได้บ้าง
ธีมเดี๋ยวดูก่อนว่ามันรองรับไฟล์อะไรบ้างนะครับ ธีมตอนนี้นะครับเขาก็รองรับในส่วนที่เราออกแบบไว้ที่ PowerPoint และกับ Google Slide นะครับ ก็คือที่เราออกแบบเองแหละพูดง่ายเนาะทั้งสองเว็บเนี่ยคือเราออกแบบเองอยู่แล้วล่ะไม่ได้สวยเนาะนะครับไม่ใช่แบบของตัว Canva นั่นเองนะครับ จากนั้นถ้าเราเลือกเองจากตรงนี้น่าจะโอเคกว่าไหม นะครับ ส่วนถ้าเป็นเรื่องการเลือกธีมที่ใช้สำหรับ2เว็บนั้นจริงๆมันก็จะมีเว็บนะครับที่ให้ทำการดาวน์โหลดธีมเนาะเยอะแยะนะครับอาจจะลองไปดูสัก นะครับ ก็ใช้ keyword เนาะธีม PowerPoint ก็ได้ครับ ธีม PowerPoint ฟรี นะครับ เนาะลองใช้ keyword ตามนี้ดู ก็จะมีเว็บที่ เป็นธีมสำเร็จรูปเนาะเป็นแบบฟรีให้เลือกดาวน์โหลดนั่นเอง เดี๋ยวจะลองดูที่เว็บแรกละกัน เนี่ย นะครับลองดูธีมลองหาธีมแล้วลองดาวน์โหลดนะครับ ดูซิว่ามันจะได้ตามที่เราต้องการไหมนะครับ เดี๋ยวจะกลับมา